สวัสดีครับพบอีกแล้วนะครับผมกับรู้รอบรถ by เฮียนนท์วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการแก้ไขปัญหา ชุดแต่งโครเมียมนะครับผมใส่ใช้งานมา 6-7 ปีแล้วเกิดคราบ เป็นคราบเหลืองเป็นขุยเราจะมีวิธีการแบบไหนที่ทำให้มันกลับเข้ามาใสใหม่ เหมือนเดิมได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะแนะนำให้ฟังก่อนรับชมก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดถูกใจกดติดตามและอย่าลืมนะครับผมกดแชร์ให้กับความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องรถเพราะมันมีประโยชน์กับคนทุกคนที่มีรถอย่างแน่นอนเดี๋ยวมาชมกันเลยครับผมง่ายนิดเดียว เห็นไหมครับผมชุดแต่งโครเมียมที่เราใช้ประดับยนต์เนี่ยทั่วไปนะเห็นไหมฮะพอเราใช้งานนานๆนะฮะมันจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหม แหมขูดก็ไม่ออกล้างยังไงก็ไม่ยอมออกนะครับผมแต่เดี๋ยวเราจะมีนะครับผมวิธีการทำให้มันกลับมาใส อย่างนี้ได้เลย เห็นไหมครับ เห็นความต่างไหมครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่ และก็คงไม่พ้นนะครับผมเจ้าพระเอกของเราอีกตามเคย เจ้าพระเอกของเราอีกตามเคยนะครับผมน้ำยาขจัดคราบตัวนี้ที่เราใช้ขจัดคราบกระจกนะครับ นี่พระเอกตามเคยนะครับผมเราเทใส่ฟองน้ำเลยนะฮะ แล้วก็ถู ถูวนไปวนมานะครับ ถูเลย ถูสักประมาณ 1-2 นาที ถ้าทางที่ดีนะเวลาเพื่อนๆใช้ก็ เอาถุงพลาสติก หรือว่าถุงมือใส่ด้วยนะครับ นี่ เสร็จแล้ว ใช้ผ้าหรือกระดาษทิชชู่ เช็ดตามหรือใช้น้ำล้างนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมกลับมาใสเงาแล้วนะครับผมจากตั้งแต่ตอนแรกคือด่างๆแบบนี้เลยนี่ฮะเห็นความด่างไหมครับ ด่างแบบนี้เลยนะฮะ ด่างแบบนี้เนี่ยต่อให้เนี่ยรถไปเข้าคาแคร์นะครับล้างก็ไม่ออก เนี่ยอะไรขูดก็ไม่ยอมออกนะครับเพราะมันฝังแน่นไปกับตัวนี้เลยแต่นี่เองครับ ใช้น้ำยาขจัดคราบ JK Cleaning นะครับผมที่เราใช้ขจัดคราบกระจก ที่ได้ทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนี่นะครับประโยชน์อีกหนึ่งสิ่งที่เขาทำได้ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับผมถ้าเกิดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมจะแบ่งปันให้ไปได้ใช้นะครับผมเพราะว่าอะไหล่แต่งพวกนี้หรือว่าพวกกันชนโครเมียมอย่างเงี้ย สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ มันจะกลับมาใหม่เหมือนเดิมเลย พอพวกนี้ใช้ไปนานๆแล้วมันจะมีคราบตะกันหรือคราบสนิมที่มันจะติดอยู่ นะครับเพียงเท่านี้เองรถเราก็ดูใหม่ขึ้นมากว่าเดิมนะครับผม ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ